เรื่องย่อน้ำผึ้งขมทางช่อง สาม ตอนที่ เก้า โรสบุกมาบ้านของปุริมและปั่นประสาทยั่วโมโหปุริมจนเขาสติหลุด พูดประชดโรสว่าที่ซื้อนุ้ยมาก็เพื่อแก้แค้นเท่านั้น เขาไม่ได้รักนุ้ยเลยสักนิด ซึ่งนุ้ยมาได้ยินเข้าพอดี จึงทั้งเสียเสียใจและผิดหวังในตัวปุริม เลยหนีเตลิดออกจากบ้านไป ปุริมดอนใจมากออกมาตามหานุ้ยที่บ้านของโรสแต่ก็ไม่พบ ส่วนเจนก็ไปตามหานุ้ยที่บ้านของจี๊ดจนทำให้ได้รู้ว่านุ้ยหนีไปพักใจที่ร้านอาหารริมแม่น้ำที่ชอบพาลูกค้าฟู้ดทัวร์ไปกินประจำ เจนเลยตามไปอยู่เป็นเพื่อน กระทั่งปุริมตามมาเจอทั้งคู่อยู่ด้วยกัน เลยเกิดความเข้าใจผิด และออกอาการหึงนุ้ยจนออกนอกหน้า ส่วนโจนจันเห็นว่าเจนดูมีใจให้กับนุ้ย เลยเป่าหูเจนให้เข้าใจผิด ว่านุ้ยเองก็มีใจให้กับเขาเหมือนกัน ก็ยิ่งทำให้เจนรู้สึกหวั่นไหวต่อนุ้ยมากขึ้น